จะมาเดิน วันนี้เราจะมาทำคลิปเดินเล่นในแมปกันนะคะ โอ้โห กด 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 อันนี้ประเทศอะไร กัมพูชา กัมพูชาไปแล้ว กัมพูชา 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 กัมพูชามาแล้วจ้า
Кахмерский язык плохой.
เจอคนกัมพูชา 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 คนไทยกำลังแดนซิ่งอยู่แล้วนี่มา คนกัมพูชา เขมร เขมร ออกไป เขามีไมค์ด้วยอ่ะ คนไทยป่วนเต็มเลย อันนี้ไม่ใช่ไทยนี่นะ โอ้โห คนไทยกำลังเลิศ โอ้โห โอ้ my god อันนี้อ่าน ไดบังสอง เดียว บัดเดียว บัดเดียว อุ้ย บาเลรี่นะคะ ปูชีน่ะ บ๊ายบาย